วันนี้มาทำบุญกันครับที่วัดโพชัย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศครับ วันนี้คนเยอะไหม วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่สิบหก เวลาประมาณสักเก้าโมงเช้าตอนนี้ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะไม่ตัดคลิปนะครับ จะถ่ายไปเรื่อยๆจนเสร็จนะ ถ้าไหนที่มาดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะ อันนี้พระอุโบสถนะครับ ด้านข้าง แต่ทางขึ้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ที่พระเดชพระคุณนะครับบริจาคที่ดินมาจำนวนยี่สิบตารางวา
คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะ
จำนวนหนึ่งพันบาทนะครับขอบคุณอย่างสูงครับเชิญครับเชิญครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยครับทุกท่านนะครับที่เดินทางมาที่วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวงนะครับ มีโอกาสก็มาร่วมด้วยช่วยกันว่าไงครับ แลกตังค์เหรอทองผมตั้งแต่ต้นหอมนะครับพ่อตู้นี้แลกไม่ได้เลย เอ่อ ลูกเอาเอาแบงค์อะไร ทางโน้นนะครับทางโน้นเลยครับขอบคุณมากครับเพราะทางนี้เรา
อันนี้ก็ทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับทางเข้าด้านข้าง
เราเราเปิดตู้ไม่ได้นะครับจนกว่ากรรมการจะมารับตู้
ปกติจะไม่เปิดนะตรงนี้
นะครับ จนกว่ากรรมการจะมารับตู้นะเพื่อความปลอดภัย นะครับ เพื่อความปลอดภัย
จุดนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญนะครับ สะเดาะเคราะห์ เอ่อ
นะครับแล้วก็
เสี่ยงซิมซีอะไรประมาณนี้นะครับ
เพื่อความสบายใจนะครับสบายใจของแต่ละท่านนะของแต่ละคนของกรรมการที่มาทำงานเพราะว่าเราทำงานด้วยหัวใจนะครับเราทำงานด้วยหัวใจ
ไหว้องค์พระหลวงพ่อพระไสย ส่วนองค์จริงจะอยู่ข้างบนนะครับ
โอ้ยมางามแต่นี่ มาจากทางไหนนอ จ้า จ้า ครับ แมน
อ่าจุดนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญนะครับ
สารวัตรหาสิบแปดครับผม น้องมาจากทางไหน
จุดทำบุญ
ฟังคุณเนาะอยู่ใส่อยู่เวียงบอก
นี่
อยู่ท่าพระบาง เมืองท่าพระบาง
อันนี้คุณยายก็มาร่วมทำบุญ
พระบาทท่าพระบาทเมืองท่าพระบาทอยู่อยู่ไกลไหม อยู่ไกลบ่
เอาเงินมาใส่ต้นโพธิ์ทองนะครับ
อยู่บึงกาฬเนาะโอ้ใกล้ๆยุบใกล้ๆครับปากสั้นใกล้ๆครับเอ่อ
ต้องไปบูชาน้ำอบน้ำหอมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ทางปากสั้นขึ้นมาเนาะ โอ้พระบาทพ้นสัน
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น
ครับผมน้องเอาเอาใส่สูตรให้น้องนะ นะยกมือใส่หัวน้ำนะยกมือใส่หัวน้ำเอาเดี๋ยวให้ตำรวจเพิ่นเขียนให้
บริจาคที่ดินนะ ทำบุญบริจาคที่ดิน สงองค์น้ำก็อยู่ข้างบนนะครับ ส่วนจุดนี้จะเป็นบูชาพระ
แม่เขาเขียนเอาเองเขียนเขียนเอาเองก็ได้ตัว
นี่บูชาพระองค์หลวงพ่อพระไสยตรงนี้
เขียนเขียนชื่อเจ้าของก็ได้ ได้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 ภาษาลาวก็ได้ยังได้ยังได้เป็นของน้อง
อ่า เดี๋ยวเราจะไปบูชา
เป็นภาษาลาวนี่นะนะครับพี่น้องทางฝั่งซ้ายครับจาก
บูชาน้ำอบก่อน
บ้านพระบาทบ้าน พระบาทพ้นสันนะครับทาง ปากสั้นนะครับตรงขามกับทางบึงการ
อ๋อ บูชาดอกไม้ธูปเทียนมีอีกจุดหนึ่งนะครับ
นะครับตรงขามกับทางบึงการกับทาง
เขาแยกเป็นสองจุด
ปากสั้นคนนั้นนะครับเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำนะครับขอบพระคุณหลายๆครับเพราะว่าเพิ่นยางเข้ามานี่ท่าทางเพิ่นนี่ก็คือ
คนไทย
งามนะครับงาม
ให้พี่น้องสาธุชนคนใจบุญลูกหลานองค์หลวงพ่อใสเท่านั้น
กับใส่ฟาสิ่งงามกับทาง พี่น้องทางฝั่งซ้ายก็
ช่วง
แหละ
ถือว่าเป็น
นี้โควิดนะครับก็
อยากได้ลูกเหรียญเหรียญหลวงพ่อพระ
พี่น้องกัน
หลายคน
ใส
นั่งอย่างกอบ
ก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
นั่งตามมน
นะครับมาร่วมทำบุญกัน
ตามนหมายถึงว่าตาคนไม่บอก
แต่ก็มีการ
ดูตู้โชว์
ตาคนพอ
ตรวจเข้มอยู่นะ
โอ
นะครับ มีเจ้าหน้าที่อ
้
เป็นรูปเหมือนเหรียญหลวงพ่อพระใส
สมคอยตรวจด้านนอก มีเจ้าหน้าที่พยาบาลมาคอยบริการด้วย
เป็นพระเช่าบูชา
ตามน
สามห้าเจ็ดไม่ใช่จุดสามแปดนะ
จุดนี้เป็นจุดบูชา เดี๋ยวเราไปดูครับบูชาดอกไม้ธูปเทียน
สาม นิ้วห้านิ้วเจ็ดนิ้ว เก้านิ้วนะครับแล้วก็สิบห้า ถ้าตีรวมๆกันแล้วก็บอกว่าสามห้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งห้านะ คือขนาดนิ้วของพระนะครับ ให้เราบูชาไปไว้ที่บ้านไปไว้ที่บริษัทไปไว้ที่ทำงาน เพื่อเป็นการรักษานะครับเพราะนั้นเหนือใต้ออกตกตะวันออกนะ
จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนน้ำอบน้ำหอมนะครับ
หลวงพ่อพระใส
ชุดละยี่สิบบาทนะ
ไม่มีเฉพาะในประเทศไทย
ร่วมทำบุญนะครับถวายปัจจัย
แม้ในประเทศจีนก็ยังมี
ทำบุญกับวัดโพชัย
นะ โดยเฉพาะในปีนี้นะ
ที่วัดก็จะมีน้ำหอมนะครับ
ประเทศเสียงกรุงนะประเทศจีนนะจัดงาน
มาบริการแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียน เราก็บริจาคลงตู้เลยแบบนี้
สงกรานต์ ด้วยการนำเอาเสียงเพลงที่
นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะทำบุญเท่าไหร่
เป็นเพลงลำถวายองค์หลวงพ่อพระใส ไปเปิดในงานเปิดงานวันที่สิบสามเมษายนนะครับของปีนี้จริงๆนะคนเดือนแสนครับ เนี่ยเขาจัดกันโอ้โห
อ่าเดี๋ยวไปดูข้างบนนะครับ
ดูแล้วนะ
หลังจากที่
อันนี้เพื่อน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จก็จะขึ้นข้างบนนะครับตัวนี้ทางเข้า
นะครับเป็นคนไทยเขาส่งมาให้ ส่งมาให้ดู นะครับ คนเดือนแสนนะครับเพลงที่เป็นสัญลักษณ์คือเพลงที่จังหวัดหนองคายเป็นเป็นเพลงลำถวายองค์หลวงพ่อพระใส
ก็จะมานั่งขอพรตรงนี้ก่อน จุดธูปเทียนตรงนี้ แล้วก็ ไป
ฟังแล้วผมน้ำตาซึมนะ
สรงน้ำ สรงน้ำองค์หลวงพ่อพระไสยด้านบนตรงนั้น
คนอื่นไม่ซึมผมไม่รู้ตัวใครตัวมันนะเนี่ย ไม่ใช่เพราะนั้น องค์หลวงพ่อพระใสไม่ใช่เฉพาะอยู่ในประเทศเราเท่านั้นนะ ความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธา แม้อยู่ต่างประเทศก็ยังไกล เมื่อคืนนี้ก็ นะ ท่านเลขาผู้ช่วยเลขาเจ้าคณะจังหวัด ก็ได้ประกาศว่ามาจากเกาหลีนะ ไปทำงานที่เกาหลีมาประเทศไทยแล้วก็ได้มาทำบุญนี่ผมก็ยังจำได้เออนะ
ชุดนี้ที่เราบูชามานะครับ
เพราะนั้นพี่น้องสาธุชนความศักดิ์สิทธิ์บุญญาบารมีองค์หลวงพ่อ แผ่ปกคลุมไปทั่ว ประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ อย่างสปปลาวเป็นต้นนะที่ใกล้ๆดังกระหึ่ม
ถ้าจะทำบุญสะเดาะเคราะห์ต้องฝั่งนู้นนะครับ
ดังมากที่สุดนะครับเพราะนั้นพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย
ฝั่งนู้น
บุญญาฤทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์ก็แล้วแต่ผมไม่สามารถที่จะบรรยาย
อ่ะโอเคครับเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวผมขอทำบุญก่อนนะครับขอบคุณครับ
นอกจากมาดูด้วยท่านเองมาประสบดูด้วยท่าน นะ คือไม่ต้องอธิบายหรอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ดีไม่ ให้ตัวท่านเองเป็นคนสัมผัส ถึงจะ